สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรสสุคนพาแซบนะคะ วันนี้แซบจัดเต็มอีกแล้วจ้า วันนี้Mother's Day นะคะ แต่ว่ารสสุคนก็ไม่ได้หยุดหรอกจ้า จะหยุดได้ยังไงอาหารแสนอร่อยใช่ไหมคะ อาหารไทยแจ็ค Be good boy. I will be right back นะคะ I take Jack outside. I be right back, okay? Jack, come here, come, come, come. Okay daddy, okay daddy, okay daddy, okay? Go see daddy ลูกไป Go see daddy, okay? Alright, come back ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ส้มตำปูปลาร้าจ้ารสสุคนก็ได้ปลาร้าพี่ไมค์นะคะ อันนี้คือตัวชูโรงเลยจ้ะอร่อยจริงของจริงอันนี้นะคะรสสุคนชอบมาก แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อนางฟ้านะคะ อันนั้นก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีปูนะคะ ปูอันนี้มันเป็นปูที่เขาหมักสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานใส่กระเทียมใส่อะไรมาเรียบร้อยแล้ว ดูส่วนผสมเลยจ้า อันนี้นะคะรสสุคนก็มีมะละกอนะคะ แล้วก็มะละกอเนาะแล้วก็ตัวแครอทนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เสร็จแล้วรสสุคนก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็อันนี้ใส่ต้นหอมด้วยนะคะมะนาว แล้วก็จะมีในส่วนของมะเขือเทศ What is it? Scallions คือต้นหอมเนาะเราก็จะใส่เยอะเลยใส่พวกเครื่องเยอะๆเลยนะคะ วันนี้จ้ารสสุคนก็จะใส่พริกแห้งนะคะ และพริกสดจ้า อันนี้จะเป็นสูตรที่แบบเด็ดจริงๆ โอเคนะคะ ใส่กระเทียมแค่2กลีบพอนะคะ เพราะว่ารสสุคนเนี่ยตัวปูเนี่ยเขามีกระเทียมผสมอยู่แล้วเนาะ และนี้ก็ใส่เลยนะจ๊ะสาดเลยจ้า ขั้นตอนในการตำนะจ๊ะก็เอาตัวของถั่ว อันนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะ เขาจะได้เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาจะแข็งนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยจะให้เขาแตกๆบุๆหน่อยเนาะเลิศค่ะท่านผู้ชม ได้ครกมาใหม่เห็นไหมไฉไลไหมคะดูพี่ครกดูพี่ครกเอ้ยเลิศสุดๆอ่ะเลิศมากยังไม่ทันไรเดี๋ยวจะขอติดตามตำโชว์เลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอันนี้ตำครั้งแรกใช้ครั้งแรกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ผลิตนะคะ ขอบคุณการขนส่ง ขอบคุณเงิน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะครุในตัวฉัน ที่ให้เราได้มีความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตนะคะ จริงๆ อย่าลืมขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย รอบตัวเราเนี่ย เราสำนึกรู้คุณแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยมีค่านะคะ อย่าลืมนะ ค่อยๆเริ่มทำไปนะคะ ได้ผลแน่นอน โอเค แล้วทุกคนก็จะไม่ตำให้เขาแหลกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดเกินเดี๋ยวสามีจะทานด้วยไม่ได้ โอเคนะคะ หลังจากที่เราตำพริกแห้งกระเทียมพริกสดแล้วนะคะแล้วทุกคนก็จะใส่ที่ปูเลยจ้า อันนี้เขาก็จะเป็นน้ำๆแล้วค่ะ ไม่ตัวปูก็ใกล้จะหมดแล้วเอาใส่น้ำลงไปแล้วกันเนาะโอเคนะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นพี่ไม้นะคะ พี่ไม้นี่ก็ใส่จวดเยอะๆเลยจ้ะ จะได้แซ่บ พี่ไม้นะคะ มันกระบวย อุ้ยมันกระบวยหนึ่งกระบวย สองกระบวยจ้า อันนี้จะเป็นตำปลาร้าแบบนัวจัดเต็มเข้มข้น ว้าว อยากให้เพื่อนๆได้เห็นจังเลยค่ะ หอม แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวลงไปจักบึ้ดนะคะ บีบมะนาวเนี่ย แล้วสุก็ใส่เปลือกลงไปด้วยนะ เปลือกก็เป็นสมุนไพรนะคะ บางทีก็กัดกินทั้งเปลือกเลยนะ แล้วสุคนอะ โอเคนะคะ ก็ มันจะออกจัดจ้านมากเลยค่ะ มะนาวนี่ก็เกือบ2ลูกนะคะ เป็นคนที่ทานเปรี้ยวมาก เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเอาน้ำตาลตัดจักบึ้ดนะคะ ตำปลาร้าเนี่ย ปูปลาร้าเนี่ยเขาจะไม่หวานมากนะคะท่านผู้ชม จะเอาแค่พอแบบว่า ตัดเหมือนตัดแทนผงชูรสนะคะ นี่นะคะ ไม่เยอะนะ ใส่น้ำมะขามเปียกจักบึดค่ะ น้ำมะขามเปียกก็มีเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ จะไม่แซ่บวันนี้จะไปแซ่บวันไหนคะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้เครื่องแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะ โอ้โห เห็นไหมคะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้โห กลิ่นหอมหวนชวนอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็ใส่เส้นเลยจ้า โอ้โห เลิศ เลิศเพคะ ใส่เครื่องเลยค่ะ จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ จะเป็นตัว tomato นะคะ ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า จัดเลย จัดหนักเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างสมุนไพรไทยเนี่ยดีที่สุด ป้องกันโรคหวัดด้วย แล้วก็ภูมิคุ้มกันเราก็จะดีด้วย จริงๆเราต้อง จะเป็นคนที่จะไม่ตำแหลกมากนะคะ เพราะว่าชอบทานเส้นเขาแบบว่าสดๆนะ อยากจะควงสากเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกไปค่ะท่านผู้ชม อยากจะให้เห็นความแซ่บความนัว เดี๋ยวคั้นๆไอ้นี่หน่อยค่ะมะนาว โอ้โห หอมมากเลยค่ะ แล้วเขามีผักแบบว่าสมุนไพรเยอะมาก น้ำยาใหญ่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะชิม โอ้ย พ่อแก้วแม่แก้ว ความสวยงามความอร่อยมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เอาใส่น้ำตาลจักบึดหนึ่ง น้ำปลาจักบึดนะคะ นิดหน่อย นิดหน่อย พอเป็นกลิ่นน้ำปลาแตะจมูกนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชม รู้สึกคนอยากจะให้ดูจังเลยค่ะ เคาน์เตอร์เขาสูงไปเวลาเราตำเราจะดูเหมือนไม่ค่อยสะดวกนะคะ สงค่ะสงสงสงนี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ สวัสดีค่ะส้มตำปูปลาร้าจะดูดูดูโอ้ย มีใส่น้ำมะขามเปียกด้วยใส่ ผักชีใบเลื่อยใส่ต้นหอมใส่ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะชิมคำใหญ่ด้วยอ่ะไม่อายนะอย่าอายนะคะ รสชาติ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม โอ้โห เลิศ ส้มตำวันนี้อร่อยที่สุดใน3โลกเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดจานให้ดูนะคะ โอ้โหท่านผู้ชมคะ สุดๆหรือคนขออนุญาตเช็ดจานโอ้โหนี่ แล้วตำไม่ต้องให้เขาแหลกมากนะคะเพราะว่าเราต้องการความเฟรช พ่อแก้วแม่แก้วโอ้ยขอบคุณนะคะแล้วทุกคนขอขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่งความ คือที่สุดแล้วของชีวิตเนาะอยู่ต่างประเทศนะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบการอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วเราได้ทานอาหารไทยได้อยู่แบบ ไทยๆบ้านเราอะ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ คนไทยเราอยู่ต่างชาติอยู่ต่างประเทศเนี่ยโหยหาจริงๆนะคะ เราทุกคนขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณสามีมงคล ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันจริงๆเลย ความสุขนะหาได้จากเรานะคะ ที่เรา ไม่ต้องไปหาจากใครเลยค่ะเรานี่แหละค่ะคือความสุข เราเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะ อย่าให้พูดชีวิตสมัยก่อนนะเขาบอกว่าอะไรที่มันผ่านมานะผ่านไปอย่าให้เอามาเป็นแบบว่า อุทาหรณ์สอนใจเหรอสอนอยู่นั่นแหละก็กลับไปอยู่จุดเดิมอยู่นั่นไม่ต้องไปพูดถึงค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดชีวิตก็จะดีสุดจริงๆค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ว่าจะอวดแค่ส้มตำนะคะวันนี้ โอ้ยเผ็ดปากเวิร์ดเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเห็นไหมคะ พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเลย นี่นะคะน้ำปลาร้าดำบึ้ดเลยนะคะเสร็จแล้วนี่ยังไม่จบอย่าพึ่งวันนี้จะกินให้ฟันปลอมหลุดทีเดียวเชียว เต้าหู้ปลาจ้าอันนี้ไปลวกนะคะ อันนี้อะไรอะไรอะไรลำลำลำเด้อเอิงเอิงเอย สะเดาลวกค่ะอเมริการู้สึกคนอยู่อเมริกาแต่ได้กินสะเดาลวก เอาไปลวกหลายๆน้ำค่ะเขาเป็น frozen มาเสร็จแล้วคนนี้เขายังเขียวอ่องอ่องใหญ่เลย สะเดา คุณอัน โอ๊ยตายแล้วจะบอกภาษาอย่าง อุ๊ย นึกไม่ออกค่ะไอ้ cucumber อหย่างล่ะแตงกวา มิ้นท์ แล้วก็อันนี้ radish นะคะ ดี ดู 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 นี่ยังไม่จบ อย่าพึ่ง นี่มันต้องพาแซบ รสสุคนจะพาแซบไง มันต้องแซบจริงๆ อันนี้ไก่ที่ทำเมื่อวานนะคะ แล้วอันนี้จ้า กุนเชียงจ้า กุนเชียงหมู อร่อย นี่คืออะไร ข้าวเหนียวจ้า อบเองจ้า ดูนิ่ม หอม ควันขึ้นหุยๆ ทุกสิ่งอย่างเนี่ย แซ่บ อร่อย ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลย พี่เจี๊ยบ แล้วก็อีกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ ที่เข้ามาทันไลฟ์เนาะ หรือเพื่อนที่มาทีหลังนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนเลยด้วย มีความสุขกับชีวิตนะคะ คนเราเนี่ยมัน standard หรือมาตรฐานของคนเรามันต่างกัน เราก็พอใจในมาตรฐานของเราเนาะ แล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุขค่ะ ไม่ต้อง ถ้าเราไปมองอะไรที่มันสูงไปอ่ะ บางทีเราก็เหนื่อยอะค่ะ เราก็จะเจ็บเนาะ เอาทำวันนี้ให้ดีที่สุด มีลืมตาตื่นมาได้มีลมหายใจและลืมตาดูโลกเนี่ย เรามีหวังค่ะ เรายังอยู่ได้ เรายังมีแรงเนี่ย คือบุญที่สุดแล้วค่ะ เนาะ อาการครบ 32 เดินเหินได้ หายใจได้ปกติ ร่างกายแข็งแรงได้มีบุญที่สุดแล้ว แล้วพอร่างกายแข็งแรงก็ทำใจให้แข็งแรงด้วย คราวนี้มันก็ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากอีกครั้งนะคะ ฝากติดตามเลยค่ะ masterprin.com นะคะ ทฤษฎีกลับหลังหันปฏิบัติได้จริงนะคะ ถ้ารสสุคนพูดผิดพลาดยังไงก็เข้าไปดูนะคะใน YouTube หรือ Facebook นะคะ ดีมาก ดีจริงค่ะ เพราะว่ารสสุคนได้แล้ว ได้ความสุขจริงๆ เมื่อก่อนเว่นเว้อร้องไห้ครวญคราง โอ้ยไม่มีความสุขเลย แต่ตอนนี้รู้แล้ว มันปล่อยมันวางแล้วนะคะ แต่ไอการหาเงินหาทองอยู่กัน มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเรายังเป็นมนุษย์ เรายังมีชีวิต การหางาน การทำงาน การหาเงิน การหลับนอน การกิน การอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราไม่ได้ไปบวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ เรายังเป็นมนุษย์ธรรมดา กินอะไรอื้ออีอะอะปินอนอะไรก็ยังว่ากันไปอยู่นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม รสสุคนพาแซบจ้า โอ้ยตายแล้ว ดูดูดู นี่อะไร ผักสะเดา มีครบทุกสิ่งอย่าง พ่อจ๋าแม่จ๋า ขอบคุณมากนะคะ เกิดมาก็มีความอุดมสมบูรณ์นะ อันนี้ไก่นะคะ อันนี้โอ้ยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ Happy Mother's Day นะคะ สวัสดีค่ะ